ค่ะ พบกับ เอียงเพ็ญผกา Official สำหรับทุกคนอยาก ตอนนี้อยากดูน้องหมาของยูกิใช่ไหมคะ นานแล้วที่แม่อุ้มไม่ได้ถ่ายให้ดู ไหนตัวแรกมาก่อนเฮงๆมานี่มา
เฮง
เฮงมาหายายมานี่ เฮง
ไปเลย
มา อันนี้ใครมั่ง อันนี้เฮงค่ะ อันนี้มะขาม
เอาไปแล้ว
มะขามครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กโข่งครับมะขามเด็กโข่งครับ มะขามสำหรับอันนี้มะขามนะครับ มะขามครับตัวใหญ่ไหมคะ ไงทอเมียมันเดี๋ยวของมะขามอืม นี่ค่ะมะขามค่ะ เด็กชายมะขามครับ เป็นผู้ชายครับ พูนค่ะพูนค่ะพูนค่ะมะขามต้องไปน้ำมัว หอมกันจุบกันจุบกันก่อน จุบกันก่อน จุบกันก่อนจุบเรามาคุยกันก่อน คุยกันก่อนครับ ไหนคิดถึงยายไหม ยายไปธุระมา อืม อืม อืมมา มาเร็วเฮงเฮง ไปแล้วยายไปทันมู มาเร็วมาเร็วพ่อพ่อมาพี่ก่อนพ่อ มา ไหนใครมั่งไหนใคร เมื่อกี้เมื่อกี้เจอกับมะขามแล้วนะคะ อันนี้นับตัง
พูดก่อนเลย
ตัวเมียเอออยู่ซื่อๆก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเบิ้งอันนั้นเบิ้งกล้อง
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นับตังค์
สวัสดีค่ะก่อน
บอกยังไงอยากอายคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนับตังค่ะ
เอ อนับตังเก่งเก่ง
ตัวเมียเสียขาสีดำค่ะ
เก่ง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 นับตังเก่ง
นับตังนะคะ
นับตังเก่ง
ไปทีนี้มาเฮงๆค่ะเฮงๆค่ะเฮงเฮงเฮงๆค่ะ อันนี้ตัวนี้เฮงๆนะคะ ตัวเมียสองตัวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน อ่าอ่าอ่า
อันนี้เฮงๆนะคะ
อ่าอ่าอ่า
จุ๊บก่อนยายจุ๊บก่อน อืม มา ไป มาขนุนครับ
ถนน
มาอันนี้ขนุนครับ ตัวเล็กสุด
นิ่งแท้ขนุนไหม
ตัวนี้ขนุนครับ
ขนุนก็นิ่งแท้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เออจุบ
คร
สวัสดีครัับ
บ ขนุนอยากจุ๊บใช่ไหมลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อขนุนครับ
ต่างต่างของพี่กี้
มา มายมครับ
มายม มายมลูก
บ่
มายม
มายม
นิ่งเด้อไอ้นั่น
มายมมานี่มา
มายมมานี่ลูก
มายม
มายมเก่งเก่ง
มายมมานี่มา มายมมา
บ่ยอมเลย
เอามาให้เนี่ย
มันดื้อสุดเลยมายม้
โอ ขนุนอยากรีวิวอีก อันนี้มายมค่ะ
รีวิวมายมก่อน
อันนี้มายมนะครับ เด็กชายมายมครับ สวัสดีครับก่อนมาลูกมายม สวัสดีโอ้ยปากแม่บอยู่ซื่อๆ
สวัสดีกับ
มา
บ่นิ่งเลย
มายม มายม มายม
ไอ้มายมบ่นิ่งเลย
มายมครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับมาครับมาครับอ้าวโอ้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 
ดื้อสุด
นี่อุ้มเป็นบ้าแล้วค่ะ
ดื้อสุด
มายมหอมกันนิ่ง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 ลูกนิ่งนิ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มายมมายมมายมมองกล้องก่อนลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สมาธิสั้น
มายม
สวัสดีครับ
ไม่ไปยุ่งกับคนอื่นไง มายมครับ โอ้ย
มะขามสวัสดีครับ
อืมอืมอืมจะตัวใหญ่ๆแล้วค่ะ มาขามมานี่มา มารีวิวใหม่ มา ว้า
ไงสุด
เอาคือนางงามแต่นั้นแม่พ่อ
เออ
โอ้อยู่ในนั้นค่ะ
เออพากันนางงาม
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับมะขามครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ครับ
ขอมือขอมือ
มะขามตัวใหญ่แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
เขาเหมือนเด็กที่สุด
สวัสดีค่ะ
ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะแต่ว่าเขาเหมือนเด็กที่สุดเขาไม่สนด้วยค่ะมะขามที่นิสัยไม่สน
ขอมือขอมือสวัสดีค่ะนี่ไหม นี่ไหมสวัสดีค่ะ นางคน
เป็นตัวของตัวเองสูง
นางคนนี่นาง
นิ่งๆเงียบๆตัวนี้ตัวนี้สนค่ะมะยมสนมาก
นาง นางนาง
เจ้าต้มยังไง
อีสี
ต้มต้มเนื้อ
นับตังกับมะยมนี่ดื้อ
ยังดังควบ
ให้เจ้าว่าเห็น
ๆเป็นยัง
ให้เจ้าว่าเห็นบุตรบ้าน
ไปแล้วนะคะ
บ่เออ
ปิดคลิปแม่
วิ่งตามพ่อไปแล้วไปดูไปตามไปทำไม มาเร็ว ใครใครเข้ากล้องเร็ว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 ใครใครใครโอ้ยนับตังค์เหรอลูกนับตังค์
ตาฟลออยู่นับตัง
อันนี้อีนับตังค์ค่ะโอ้ยจะเอินอีจะเรียกอีกหัวเรียกอีแล้วไม่ได้นะคะ
นุชนับตัง
น้องนับตังค์ค่ะ
เขากล้องเขากล้อง
หอมกันตัวนี้โซนเหมือนกันค่ะตัวนี้กับมายมเขาจะเข้าคู่
แต่ว่ามันมันทรงเซาดื้อแล้วดิ
มามามาเขากล้องกัน
พากันเข้าคู่กันแล้วพี่น้องเอ้ยนับตังค์กับมายมเป็นเด็กน้อยสมาธิสั่นไหมค่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นับตังค์กับมายมหน่อยดื้อ
มามามารักกันรักกัน
เฮงเฮงกับมะขามนี่ถือกัน
เฮงเฮงมาเฮงเฮงเฮงกับมะขามนิสัยแบบ
มามารักกันรักกัน มามารักกันก่อน
บ่ค่อยดื้อ
นิสัยขี้อ้อน
รักกันก่อน
บ่ดื้อเลยล่ะขี้อ้อน
ไม่ดื้อค่ะ
มามาเร็วเร็วรัก
เฮงเฮงกับมะขาม
รักกันรักกันมา
มารักกันก่อนมาขนุนขนุนก็ขี้อ้อนค่ะ
มามาเร็ว มาไป
แต่ขนุนจะขู่
ขนุนนี่สิเห่าเห่า
อ่ะ
ขู่
คน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใครมารู้จากขนุนเลยค่ะ
ครับ อะไร หนูเห็นกล้องเหรอ สวัสดีครับ
รักกันรักกัน
ไม่กัดพี่กี่นะ
มายม มายมค่ะ
หนูไม่กัดหนูพี่กี่นะ ไปแล้ว
ขนุนครับ
นั่งลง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 
แม่อุมาอาบน้ำให้ทุกอาทิตย์นะคะ
มาลูกมา นั่งลง นั่งลง
ใส่ยากำจัดเห็บหมัด
เอาคือหัวแต่นับตัง
แล้วน้องแล้วน้องแล้วน้องกินอาหารเม็ดค่ะก็มีเสริมบ้าง
อ่ะนั่งลง
มีเนื้อมีกระดูกมีตับบางครั้ง
นั่งลง มาลูกมา
พูดนะไปเลี้ยวเบิ่งกล้อง
บอกมาใช่ไหมลูกคะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะใครชอบกินคะใครชอบกินเนื้อคะ
เข้าคงเข้าคง เข้าคงเข้าคงชอบหมดครับ
จอมส้นนั่น
ชอบหมดครับ
บ่ายกับอะไรเลยพี่น้องจอมส้นนั่น
สวบเลย
อาขนุนลงไปนอนกับเพื่อนนะคะ
เก่งเก่งเก่ง
จุ๊บค่ะ จุ๊บขนุนแล้วค่ะ
ขนุนนิ่งแฮง
เออเก่งเก่งเก่ง
นี่ขนุนครับ
ขนุนนิ่งสุดแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว
นะนะเฮงเฮงออกมาหายายหน่อย
เฮงเฮงเก่งเฮงเฮงเก่ง
เฮงเฮง
เฮง
เฮงเฮงออกมาพี่ลูก
เฮงเฮง
เฮงเฮง
เขาสวยสุดนะ
มาเร็วมาเร็ว
เฮงเฮงคนสวยค่ะสวยสุด
เฮง มาเร็วมา มาเร็ว
เฮงเฮงขนล้นได้น่ะมูกัดมันบ่
อันนี้มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่ะครับถูกอ่ะ
เขาจะแท้กันเองค่ะเขากัดกันเองได้
มาเร็วเฮงเฮง มาเด้อ มาเด้
เยอะเอิญมาพี่
อ
นี่ค่ะดูมันเขาจะอยู่ประมาณนี้มะขามพระฤาษีหน่อยพระฤาษีหน่อย
น่ารักสุด
เอาไอ้นี่มาแทน
มาเร็วมาเฮงๆมา มายายกอดหน่อยมา
มนุษย์เฮงมาเร็ว
เฮงๆมาเสร็จแล้วมามาโยมมายายกอดด้วย มาโยม นับตังอย่ากัดเพื่อน
เอาดูเอาดูมันย่อมดี
นับตัง มาโยมมาเนี่ยดื้อบรูเรื่องมาโยม มันรู้จากซื้อมันบอกว่า
หยุด เดี๋ยวจะไปเล่นสายไฟ
นับตังหยุดหยุดนั่งหยุดหานาทีนับตัง
โอ้เก่ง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 เอ
ขอเวลา เออเวลา
เอา
อ
เวลา ขอเวลา
เก่งเก่ง
แม่
ห้านาที
เก่ง
หยังก็ส่งรู้เรื่องหาลังเทียมาโยมเห็น
เวลานาทีหนึ่งได้ไหมคะ
เก่งเก่งเก่ง
กล้องจะเรื่องใด
ได้ไหมคะ
เก่ง
ฟังกี่เบอร์นี้เกียเกียมาเบอร์นี้
โยมครับ
ขอเวลาหนึ่งนาทีได้ไหมคะได้ไหมคะ ได้ไหม นิ่งหนึ่งนาทีได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เก่งมายมเก่ง
ได้ไหม
เฮงเฮงกับเก่ง
โอเคได้
บุ้ยมื้อนี้เพิ่นก็รู้จักความแต่ว่า
เออนอนอาตาย อาตายอาตายแล้ว
เออเฮงเฮงกับเก่งเฮงเฮงเก่งแล้วลูก
อันเลือดมะขามครับ
เฮ้
อืมมาขามกับเก่งมาขาม
ตาย
มะขามเก่งสุด
กับเก่ง
จ้าอะไร อะไร
เฮงๆมาเฮงๆแต่นี่ใส่กับนี่เฮงมานี่มา
นับตัง แววตามันน่ารักทุกตัวเลยค่ะ
มานอนละ มาลูกมานั่งลงนับตังนั่งลง มามามา นั่งลง นั่งลง
เออ
นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ
โอ้มะยมเก่งเว้ยมื้อนี้
เก่งเก่ง
ปกติแล่นแล้ว
เขามักย่องตัว
มะยมสุดยอด
เขามักย่อง
มะยมเก่งมากครับ
มะยมเก่งที่สุดค่รับ
เก งกันว่าเก่งนี่นอนรถ
อุ้ยขนุนแห้งเก่งผนอู้นอนหน่อมือไก่
ขนุนนี่นิ่งคัก
โอเค เมืองนอนทางทานอนขนุน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีเฮง
พี่พี่น้องเมืองทานอนขนุน
มีย่องว่าขึ้นในตัวดำๆ
มาพี่ผู้ใดสวยสุดมาเนี่ย
ตัวดำๆนี่บ่ยอม
อีดำนี่ละสวยสุดอะ
อันนี้คนสวย คนสวยอันนี้คนดื้อ
นอนครับ
ขอมือค่ะ
นอนครับ โอ้ยหู
นับตัง
อ่ะนับตังนั่ง
เรื่องแต่ว่ามื้อนี้แหม
อันพี่น้องเอ้ยดื้อหลายจะมาจอยกว่ามัวนับตังนั่นอันเลือดไหล
ลงลูก
บ่กินฮอดข้าวกินได้สองคำนี่แล่นโลด
อันเลือดไหลดื้อพระดื้อกัดผู้นั่นล่ะกัดนี่แม่นบอกอีดำหน่อย
นับตัง ใช่ไหม
มานี่มา
คนนี้คนนี้ไงทำแม่แล้ว
ก็นี่ไงแล้วค่ะ
มะขามนี่น่ารักแล้ว
น่าจะพันใหญ่ หน้าเขาเหมือนหมาเชาๆเลยนะคะมะขาม
เอาหลับแล้วแม่
มะขามหลับเลยลูก
รับเบิดแล้ว
หลับแล้ว อันนี้ทำไมนิ่งจังเลยครับ
ตากับยายกับพี่ยูกิเพิ่งมา
อันนี้ทำไมรู้เรื่อง
พาพี่ยูกิไปถ่ายบัตรเพิ่งกลับมา
เอ๊ะทรงนอนเสร็จแต่ละเที่ยเนาะ
หลับหมดแล้วค่ะ
มะยม แปลก มันไม่ใช่มะยมนะนี่โยม ปกติแล่นแล้ว
เมื่อยได้เวลานอนแล้วมั้ง นี่ค่ะละค่ะสำหรับการรีวิวหมา
ได้ข่าวว่าพี่น้องอยากเบิ่งนะครับ
แต่ละตัว ใหญ่บ่ค่ะพี่น้องใหญ่คักอีหลี
บางคนก็มักเนาะบางคนก็บ่มักครับ
แม่น
ก็
เลี้ยง
ถือว่า
เลี้ยงเขาไว้เอาบุญค่ะ
สำหรับ สำหรับครอบครัวพ่อตุ่มเป็นครอบครัวที่
รักสุรัก
รัก รักรักหมานะครับ
ใช่ไหมคะเฮงเฮงค่ะ เฮงเฮงค่ะ
หลับแล้ว
นี่ละพี่น้องผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นให้
เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งยังสิรีวิวให้เบิ่งอีกนะครับว่าเขาสิ
มันมาทิ้งไว้ให้
พัฒนาการไปจั่งใดนะครับ
พัฒนาการตอนนี้ดีมาก
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีคร
สวัสดีครับบ๊ายบา ยั
บ
สวัสดีครับ